ยาย มาจากบ้านไหนครับ
เอามาจากท่าตูมค่ะตำบลโพนครก
ท่าตูม โอ้ยท่าตูมลายขอเจ้า ดูลายขอเจ้าคุณยาย
สองพันห้า
เท่าไหร่คุณยายผืนนี้
สองพันห้า
สองพันห้าเนาะ กี่ตะกอครับ
สามตะกอ
สามตะกอเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเนาะ ราคาเดียวกันเนาะ สีอะไรครับเนี่ย สีฟ้าเหรอ
สีฟ้า
สีฟ้า สีชมพู สีอะไรครับเนี่ย
ม่วง
ม่วงเนาะ ม่วงสวยขึ้น
ชมพูห้าตะกอ
อีห้าตะกอ
อันนี้สามพันเจ็ดธรรมชาติ
ยกดอกป่ะ
ยกดอก
อ๋อ ยกดอก
ชายคุย
อ๋อ สวยงาม โอ้ สีขึ้น คุณยายปล่อยเท่าไหร่วันนี้
สามพันเจ็ด
อ่า อันนี้มันสามมิติป่ะเนี่ย สามมิติยกดอกป่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นย้อมมะเกลือ ธรรมชาติย้อมมะเกลือ
สีโบราณเนาะสีสีโบราณ
ห้าตะกอชายคุย
ชายครุย
ไหมบ้านย้อมมะเกลือ
โอ้ย ลายขอเจ้าเขากำลังสะสมกันเนาะ ลายขอเจ้าเนาะ โอ้ เยอะเยอะเยอะของคุณยายเยอะมาก คุณยายฝากเบอร์โทรหน่อยสิ อยากได้ลายขอเจ้า
อ๋อลายขอเจ้าศูนย์
ขอเบอร์โทรหน่อย รับปรึกษาเนาะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
หกศูนย์แปดสาม
หกศูนย์แปดสาม คุณแม่ชื่ออะไรฮะ
ป้านง
อ๋อ มาจากอำเภอ
ท่าตูมค่ะ
ท่าตูม เอาช้างมาขายไหม
ช้างช้างอยู่บ้านนี้ตะโคร
<laughs> มีช้างด้วยป่ะ
บ้านนี้ขายผ้าไหมอย่างเดียว
อ๋อ มีช้างด้วยเนาะ บ้านนี้ขายผ้าไหมบ้านนี้ขายช้างเนาะ
ใช่ไหมคุณนะ บ้านนี้ขายผ้าไหมอย่างเดียว
อ๋อเนี่ยนะ ยายไม่เอาช้างมาขายด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายแต่งามัน ฮะ <laughs> ขายวัตถุมงคลนะอ่ะอธิบายสรรพคุณให้หน่อย
ขายวัตถุมงคลจากช้างค่ะ ค่ะ ค่ะ อย่าง
นี่เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นตะขอช้างมงคลค่ะ
เอาไว้ทำอะไรครับ ป้องกันผีพูดผี
เกี่ยวเงินเกี่ยวทอง เกี่ยวโชค เกี่ยวลาภเสริมอำนาจวาสนาบารมีค่ะ
อ๋อเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง
แล้วก็
อ๋อ เกี่ยวได้ทุกอย่าง
ป้องกันคุณไสยด้วยค่ะ
อ๋อ ป้องกันหมอผีด้วยนะ อ๋อ ช่วงนี้หมอผีดัง
<laughs> ค่ะ ดังนิดนึง
โอเค นี่เนาะ ใช่ไหมป้องกันหมอผี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค โอเคอ่า
ค่ะ
อะไรอีกเนาะ มีแหวนไหมมีอะไรตะกรุด
ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะก็จะมีมวลสารช้างนะคะ ตะกรุดมวลสารช้าง
อ่า สรรพคุณ
ค่ะ ก็จะมี
สรรพคุณ
มีหาง มีฟัน มีกระดูก
อ่า
อ่า มีรกช้างค่ะ
มีฟันฟันอะไร ฟันเงินฟันทอง
ฟันช้างค่ะ
ฟันเงินฟันทองได้ไหม
ก็ทุกอย่างค่ะได้ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ดูดซับ เป็นเมตตามหานิยม
<laughs> อ่ะ
ช่วยดูดซับนะคะ
โอ
ป้องกันคุณไสย
ของดี
เพราะมีรก
อ๋อจากสัตว์ใหญ่เนาะ
ค่ะ มีรกอยู่ข้างใน แล้วก็มีถุงน้ำคร่ำนะคะ ถุงน้ำคร่ำก็เหมือนห่อเงินห่อทอง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะทารกก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเหมือนเหมือนเด็ก แต่ทารกในครรภ์นะคะ ก็จะเป็นแหล่งของอาหาร
ครับ
ก็เหมือนกับเราดึงซับ
อ่า อ๋อมีอะไรอีก
สะสมทรัพย์เข้าไปนะคะแล้วก็มีแหวนค่ะแหวนหางช้างค่ะ
อ่ะ แหวนแหวนมาทำมาจากอะไร
อันนี้เป็นแหวนหางช้างค่ะ
แหวนตะกร้อเนาะ
ค่ะ
แหวนตะกร้อแหวนหางช้าง
นี่แหวนหางช้างค่ะ ก็ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี
อ่า
ช้างเวลามีแมลงมาเนาะเขาก็ปัดตัวปัดค่ะ
อ่า ปัดลำควัน
ค่ะ ปัดรังควานค่ะ
อ่า โอเคของดี
อ่า
เอาอีก อันไหนชิ้นไหนอีก
ค่ะ
แนะนำของดี
ตะขอ ตะขอแนะนำไปแล้ว แล้วก็นี่ที่เป็นสิ่งที่
นี่คืออะไร
นับถือบูชาของชาวช้างก็คือพระปูประกำช้าง
อ๋อ
ค่ะ
นี่เหรอ ผมเพิ่งเคยเจอ
ค่ะ
อ่าอ่ามีบุญวาสนาแล้ว
อ่า ค่ะ นี่คือพระครูนะคะ เป็นรูปปั้นนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ แกะสลักค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ซึ่งชาวช้างจะเคารพบูชานะคะ
อ๋อครับผม
ก็มือมือขวาถือมีดหมอค่ะ
ถืออะไร อ่ามีดหมอ
มือซ้ายถือเชือกประกำและด้านหลังก็สะพายตะขอช้าง
อ๋อข้างหลัง ตะขอสับช้าง
ค่ะ
โอ้ มีอะไรอีกครับคุณยาย อ่าอ่าอ่ากำลังสนุกเลย
อ๋อกำลังสนุก
สนุกสนุกอ่ามามามา ดูผ้าไหมแล้วก็ดูช้าง
อ่าถ้าอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือฟันฟันกราม
ฟัน
ค่ะ ฟันกราม
ฟัน อ่า
ซึ่งฟันช้าง ฟันกรามก็จะเป็นฟันที่แข็งแรงนะคะ
เอา อ่า ฟัน
จะใช้เฉพาะฟันกรามเท่านั้นนะคะ ที่จะมาจำหน่าย เพราะว่าถ้าจะฟันซี่อื่นก็ไม่ได้เอามานะคะจะใช้อันนี้ค่ะ
อืมของดีเนาะปก
ของดีทุกอย่างเป็นมงคล
คุ้มครองปกปักรักษาจากสัตว์ใหญ่เนาะ
ค่ะ เป็นมงคลทุกอย่างค่ะอ่า
สัตว์คู่สัตว์คู่บ้านคู่เมืองเราเนาะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ค่ะค่ะเนี่ย
ของดี
เนี่ยค่ะ
ตายไปก็ยังมีประโยชน์ คนตายไปไม่มีประโยชน์
ตายไปได้ประโยชน์ค่ะ
อ่าช้าง
เนี่ยค่ะ ถุงน้ำคร่ำห่อเงินห่อทองห่อโชคลาภเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งก็จะบรรจุไว้อยู่ในตะกรุดด้วยเหมือนกัน
อืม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 โอเค โอเค
ตายไปมีค่า
ใช่ คนตายไปเหลือแต่เท่าฐาน
นี่ค่ะ
ไม่มีอะไร ทำประโยชน์ไม่ได้
คนตายไปถ้ามีความดีอยู่ก็
อืม
เป็นประโยชน์เหมือนกันค่ะมีชื่อ
ครับอ่ะคุณยายฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่สาม
หกสี่สาม
หกห้าเจ็ดสี่ค่ะ
หกห้าเจ็ดสี่ จากท่าตูมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จากท่าตูม
ค่ะ
อ่า คุณแม่ชื่ออะไรเนาะ
ชื่อสิริเรียมค่ะ
อยากได้อยากได้ชิ้นไหนก็โทรติดต่อถามราคาได้เนาะ
ค่ะ ติดต่อได้ค่ะ ค่ะ ถามได้ค่ะ
อ่ามีแหวนมีกำไลกำไลเงินกำไลกำไลช้าง
ค่ะ มีแหวนค่ะ
ใส่แล้วก็มีกำไลค้ามาค้าขายร่ำรวยเนาะ
ค่ะ จะได้มีกำไรค่ะ แล้วเราเนี่ยถ้าตัวนี้นะคะ
อืม